สวัสดีค่ะ พบกับฝ้ายใน Siam Phone News และข่าวสารที่น่าสนใจ ยกตัวอย่างเช่น Google Thailand เปิดตัวหัวหน้าฝ่ายธุรกิจคนใหม่ เอาละค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลย Oppo เผยราคา oppo r9 และ R9 Plus ก่อนเปิดตัววันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนี้ ก่อนที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ oppo r9 และ R9 Plus อย่างเป็นทางการในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนี้ ล่าสุดทาง Oppo ได้มีราคาปล่อยออกมาแล้ว ซึ่ง oppo r9 จะมีราคาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยราวๆ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาท และ oppo r9 plus รุ่นหน่วยความจำ หกสิบสี่ กิกะไบต์ มีราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด หยวน หรือเป็นเงินไทยที่ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย บาท เปิดตัวมาในราคาขนาดนี้รับรองว่าต้องมีอะไรเด็ดๆแน่นอนเลยนะคะ มาต่อกันที่ข่าวที่สองค่ะ Xiaomi เปิดตัวแบตเตอรี่สำรอง หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์ Xiaomi เปิดตัว Mi Power Bank Prime แบตเตอรี่สำรองรุ่นใหม่ล่าสุด มาพร้อมแบตเตอรี่ในตัวความจุ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์ และพอร์ต ยู เอส บี Type C รองรับการชาร์จแบตแบบเร็ว โดยแบตเตอรี่สำรองรุ่นนี้จะวางจำหน่ายในประเทศจีนเป็นที่แรก ด้วยราคาเปิดตัว หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า หยวน หรือประมาณ แปดร้อย บาท ให้ความจุกันมาขนาดนี้รับรองว่าไม่ต้องกลัวแบตหมดกันเลยนะคะ มาต่อกันที่ข่าวที่สามค่ะ Google Thailand เปิดตัวหัวหน้าฝ่ายธุรกิจคนใหม่ Google Thailand เปิดตัวหัวหน้าฝ่ายธุรกิจประจำประเทศไทยคนใหม่ คือคุณเบนคิง ซึ่งเขาเคยทำงานกับ Google ในภูมิภาคเอเชียมาหลายประเทศ และทำงานกับ Google Thailand มาได้สักพักแล้ว โดยเข้ารับตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายธุรกิจมาตั้งแต่ปลายปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และเพิ่งเปิดตัวต่อสื่อมวลชนอย่างเป็นทางการเมื่อเร็วๆนี้ คาดว่า Google Thailand น่าจะมีอะไรใหม่ๆให้เราได้ชมแน่นอนค่ะ และข่าวสุดท้ายเป็นข่าวเศร้าค่ะ เมื่อผู้คิดค้นระบบ e-mail ได้เสียชีวิตลงแล้ว เรมอนด์ แซม u ล ทอมลินสัน โปรแกรมเมอร์ชาวอเมริกันผู้คิดค้นระบบ e-mail หรือ Electronic Mail จดหมายอิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้ส่งข้อมูลข่าวสารผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เสียชีวิตลงแล้วด้วยอาการหัวใจวาย เมื่อวันที่ ห้า มีนาคมที่ผ่านมา โดยเขามีอายุรวม เจ็ดสิบสี่ ปี เรียกได้ว่าเป็นการสูญเสียบุคคลสำคัญของวงการเทคโนโลยีไปอีกหนึ่งคนนะคะ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวไว้ณโอกาสนี้ด้วย สำหรับผู้ที่สนใจข่าวสารด้าน ไอ ที นะคะ สามารถกดติดตามเราได้ที่ Siamphone YouTube Channel เพื่อให้ท่านไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้เป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะ สำหรับวันนี้ฝ้ายและทีมงานต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ